ชุมชนบ้านไร่กลางเราได้มีโอกาสเข้าเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีนะครับ โครงการของกรมพัฒนาชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับทำในรูปแบบของในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับทีนี้เมื่อเริ่มมีการท่องเที่ยวในชุมชนหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือผลักดันหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงนะครับอันดับแรกก็ต้องมาจากคือหน่วยงานภาคเกษตรด้วยที่ว่าคือชุมชนเราเป็นชุมชนเกษตรอ่าแล้วก็หน่วยงานที่เข้ามาอีกหน่วยงานหนึ่งพัฒนาชุมชนเริ่มมากับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับทีนี้ในการท่องเที่ยวของเราด้วยที่บอกว่าคือเราเป็นเกษตรเราเป็นหมู่บ้านเชิงเกษตรในการท่องเที่ยวของชุมชนเราอะเราจึงจัดเป็นฐานเรียนรู้และอีกอย่างหนึ่งคือต้นทุนของเรามันมีอยู่ตรงที่ว่าเราเรามีสถานที่ทุ่งนาป่าตาลเนี่ยซึ่งเราเราได้ปล่อยให้เป็นศูนย์เกี่ยวกับเด็กในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับตาลโตนดนะครับการสืบสานต่อยอดอะไรเนี่ยให้เด็กรู้จักการอนุรักษ์ในเรื่องของตาลโตนดซึ่งมันเป็นจุดเด่นของเพชรบุรีเราแล้วก็ของหมู่บ้านเราทำให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติห้องเรียนนอกพื้นที่อะไรเงี้ย ครับสำหรับฐานนี้คือฐานชื่อฐานบ้านสวนเกษตรนะครับจุดเด่นของฐานนี้ก็จะเด่นในเรื่องของอาหารนะครับเวลาคนเข้ามาศึกษาดูงานหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนเราสถานที่ตรงนี้จะเป็นจุดรวมอาหารก็จะให้นักท่องเที่ยวหรือคนที่เข้ามาเนี่ยได้ชิมลิ้มรสกับอาหารของชุมชนเราเป็นพวก cooking class เขาสามารถร่วมลงมือทำกับเราได้ด้วยร่วมกิจกรรมกับเราด้วยเราก็ทำไว้เป็นตัวกิจกรรมเพราะนั้นหลักๆตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาหารนะครับวัตถุดิบต่างๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ออกไปจำหน่ายข้างนอกได้เพราะว่ามันจะหมุนเวียนอยู่ในนี่ด้วยที่ว่าเราเปิดร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งอะไรงี้ด้วยเพราะวัตถุดิบต่างๆมันสดจากสวนมันเวียนได้ตลอดอันนี้มันเลยต้องเป็นวัตถุดิบที่เราต้องสำรองไว้กับรับคณะคนที่เข้ามาเที่ยวแต่ประโยชน์ที่ได้รับจากชาวบ้านก็คือเขามาศึกษาเรียนรู้จากตรงนี้แล้วเขานำไปปฏิบัติแล้วเขาไปทำของเขาแล้วที่บ้านเขาเพราะนั้นชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีทานมีของผักพวกนี้ทานยกเว้นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆที่ว่าจะต้องเอามาข้างนอกนะ เรามีการจับกลุ่มกันในเรื่องของการทำสารชีวพันธุ์ต่างๆเนี้ยคือเนี่ยมันลดต้นทุนก็ถือว่าเป็นศาสตร์หรือว่าเป็นสูตรอีกอย่างหนึ่งที่ของพระองค์ท่านมาเราไม่ต้องไปซื้อหาปุ๋ยหรือว่าสารเคมีอะไรต่างๆเข้ามาใช้มาอะไรกันในหมู่บ้านเราเนี่ยมันลดต้นทุนลดต้นทุนว่าประหยัดแล้วแหละนะพอเพียงพอเพียงก็ตรงที่ว่าเนี่ยเรามีกินเราพอเพียงและอยู่ได้ช่วงโควิดนะครับตรงนี้เราเป็นต้นแบบในเรื่องของเป็นโครงการจากอำเภอนะครับเรามาทำเป็นโครงการหนึ่งไร่คลายวิกฤตในช่วงโควิดที่เข้ามา ช่วงนั้นมีผลกระทบมาก็เหมือนกันในเรื่องของท่องเที่ยวก็ก็ drop ไปคนก็จะไม่ค่อยเข้ามาเที่ยวในชุมชนเราเราก็เลยทำโครงการหนึ่งไร่คากิจปลูกผักปลูกพืชต่างๆผักบุ้งผักคะน้าผักกาดอะไรของของพวกนี้ที่ใช้ในครัวเรือนแบ่งปันให้คนในหมู่บ้านเรานะครับช่วงโควิดเราไม่รู้ว่ามันจะอยู่กับเรากี่ปีตอนนั้นผมได้ได้พูดบอกไปว่าถ้าโควิดเข้ามาในชุมชนของเราจะกี่ปีก็ไม่รู้คิดว่าบ้านไร่กลางของเราอยู่ได้เพราะเศรษฐกิจพอเพียงที่เรานำมาจากศาสตร์ของพระองค์ท่านนั่นแหละ ผมคิดย้อนกลับตอนนี้ว่าถ้าเรามาเริ่มทำแบบคำของในหลวงนิสาพระราชาที่เคยพูดอยู่เสมอว่าโอ้โหมันฝังอยู่ในสมองคนเราทุกคนเลยอะ ไม่รู้จะหยิบจับตรงไหนขึ้นมาปัจจุบันเนี้ยเราได้น้อมกลับไปใช้ตรงนั้นนำขึ้นมาใช้ผมว่ามันมีประโยชน์แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนในรุ่น สี่สิบ อัพขึ้นที่นักที่เขาจะยอมรับในตรงนี้นะเด็กๆเยาวชนเนี่ยเราเรายังไปคาดหวังเขาไม่ได้เพียงแต่ว่าสร้างและก็ซึมซับ <laughs> ให้เขารู้ให้เขาศึกษาให้เขาสืบสานเราเท่านั้นแหละ ก็อยากจะฝากของชุมชนท่องเที่ยวบ้านไร่กลางนะครับในการที่จะเข้ามาศึกษาดูงานในชุมชนเรานะครับก็เชิญชวนนะครับเข้ามาดูมาศึกษาดูงานในชุมชนเราเรารับรับทุกๆแบบนะครับมาไม่ว่าจะเป็นเป็นกลุ่มครอบครัว เป็นกลุ่มคณะศึกษาดูงานจากอบตหรือสำนักงานเขตต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มต่างชาติต่างๆนะครับให้ให้ประสานเข้ามาได้ที่ชุมชนเราเรามีหลายอย่างที่ว่ามันเป็นมันเป็นวิถีชีวิตความเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของคนในชุมชนนะ